สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะคะป๊อปอายก็จะมาทำ how to การแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ ก็เป็นลุคที่ป๊อปอายใช้แต่งไปงานอีเวนต์หรือว่าไปงานต่างๆนะคะป๊อปอายก็จะแต่งประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปการแต่งหน้าก่อนที่เราจะไปดู how to กันเนี่ยป๊อปอายมีของใหม่ล่าสุดมาเห่อให้ดูกันนะคะ
เห่อมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดแล้วป๊อปอายก็เพิ่งได้มาเลยนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ
ทะเดนอันนี้นะคะก็เป็นนาฬิกาของแบรนด์ Daniel Wellington นะคะ ที่เขาเพิ่งเปิดตัววันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 15 มีนานะคะป๊อปอายเพิ่งได้มานะคะ แล้วก็เห่อเลยใส่เลยนะคะ เขาออกมาด้วยกัน2สีนะคะ ก็จะมีสีนี้สีที่ป๊อปอายใส่อยู่นะคะ จะมีสายที่เป็นสี rose gold นะคะ แล้วก็จะมีสายที่เป็นสีเงินนะคะป๊อปอายก็เลือกสีนี้มานะคะ ส่วนตัวเรือนหน้าปัดนะคะ เขาจะมีสีดำกับสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ
แต่พอใส่ออกมาเนี่ยมันก็จะดูแบบดูสวยฮารุฮารานะคะ เราสามารถใส่ไปออกงานก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปเที่ยวไปทำงานในวันที่เราอยากดูดูสวยดูฮารุฮาราดูแพงขึ้นมานะคะ เราก็สามารถหยิบมาใส่ได้นะคะ
แล้วพอเราซื้อนาฬิกานะคะ เขาก็จะมีกล่องใส่นาฬิกามาให้ด้วยนะคะ กล่องของเขาก็ดูสวยฮารุฮารานะคะ ก็จะเป็นกล่องนี้นะคะ แล้ววันที่ป๊อปอายได้มาเนี่ยป๊อปอายลองเปิดดู เฮ้ย เห็นแบบ Kendall Jenner เป็นนางแบบให้ด้วยนะคะ Kendall ใส่ออกมาแล้วดูสวยมากๆ แล้วบังเอิญมากๆเลยนะป๊อปอายเลือกสีนี้แบบนี้มานะคะ เป็นในรูปที่ Kendall ใส่พอดีนะคะ Kendall ก็คือเป็นพี่น้องกับ Kylie Jenner
ที่มีลายเครื่องสำอางออกมานะคะที่พวกเรากดสั่งกันแทบไม่ทันเลยนะคะเขาก็ใส่เรือนนี้นะคะ แล้วเฮ้ยสีเหมือนกันเลยทุกคนแล้วมันสวยมากๆเลย
แต่งลุคแบบนี้ใส่นาฬิกาก็ดูสวยเห็นไหม ใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสวยนะคะ หรือว่าจะใส่ไปเที่ยวใส่ไปไหนก็ได้ไปเถอะมันสวยนะคะ เฮ้ยสวยจริงๆนะเนี่ย แล้วคือเห่อะมากได้มาปุ๊บใส่เลยคืออะไรนะคะ ในกล่องของเขานะคะ เขาก็จะมีใบต่างๆมาให้ปกติเนาะ ก็พวกใบการันตีนะคะ ใบประกันอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มีตัวที่เอาไว้เปลี่ยนสายมาให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนสายได้นะคะ นอกจากป๊อปอายจะเอานาฬิกามาเห่อให้ดูกันแล้วนะคะป๊อปอายก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวป๊อปอายจะขึ้นโค้ดไว้ให้เนาะ ก็เป็นป๊อปอายแล้วก็ตัว DW ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวอายจะเขียนไว้ให้ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงกล่อง info ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นโค้ดส่วนลด 15% นะคะ สามารถเอาไปลดได้เลยนะคะ จะซื้ออะไรก็ได้ในเว็บไซต์ของเขา แต่ว่าต้องซื้อที่เว็บไซต์ของเขานะคะ เว็บไซต์ของเขาก็คือ
www.danielwellington.com/th นะคะ เดี๋ยวอาจจะลิงก์ไว้ให้ตรงกล่อง info ด้านล่างอีกทีหนึ่งเนาะ ก็สามารถเอาไปลดได้หมดเลยทั้งหน้าเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นกำไลเป็นสายเป็นนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลด 15% นะคะโอเคพอแล้วเห่อให้ดูกันประมาณนี้นะคะยังไงเดี๋ยวเราไปดู how to การแต่งหน้ากันต่อนะคะว่าลุคนี้ป๊อปอายมีวิธีการแต่งหน้าอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะแล้วก็ลุคนี้เนี่ยเราอยากจะได้ความติดทนติดนานของเมคอัพของเรานะคะขั้นตอนแรกเนี่ยป๊อปอายก็จะลงตัวนี้นะคะเป็น Wet n Wild Cover All Primer นะคะเพื่อให้เครื่องสำอางของเราเนี่ยมันติดทนติดนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะวันนี้ป๊อปอายก็เลือกใช้ของ Dior Skin Star ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวป๊อปอายจะใช้พัฟ cushion นะคะในการเกลี่ยรองพื้นของเราค่ะ
มานะคะป๊อปอายก็จะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะข้ามขั้นตอนนี้ไปไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสิวขึ้นอะไรตรงจมูกขนาดนี้นะคะเด่นมากเลยนะคะป๊อปอายก็จะลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะนี่เป็นของ m m e นะคะเป็นเบอร์ 02 สี Custard นะคะ
จะเอาลงตรงช่วงบริเวณใต้ตาด้วยนะคะ
จากนั้นป๊อปอายก็จะใช้แปรงนะคะในการเกลี่ยไปเลยเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าเนื้อของเขาก็จะค่อนข้างหนานะคะคือหนาเลยแหละ มานะคะป๊อปอายก็จะมาลง contour เนื้อครีมนะคะวันนี้ก็ใช้ตัวนี้นะคะเป็นของ Etude House Play 101 Stick ตัวนี้ค่ะ
เราก็จะใช้ด้านที่เป็น contour นะคะ มา contour กรอบหน้าแล้วก็จมูกของเรากันเลยนะคะ
พอได้แบบนี้แล้วนะคะป๊อปอายก็จะเกลี่ยเลยนะคะจะใช้พับ cushion นี่แหละในการเกลี่ยนะคะ นะคะเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันนะคะวันนี้ป๊อปอายก็ใช้ของ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ มานะคะป๊อปอายก็จะมาลงแป้งผสมรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็ใช้ของ Laura Mercier เหมือนกันค่ะคือป๊อปอายเป็นคนที่ติดลงแป้งฝุ่นก่อนแป้งผสมรองพื้นนะคะก็จะชอบลงแป้งฝุ่นก่อนเนาะถ้าสมมติว่าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ก็ข้ามขั้นตอนได้เลยนะคะก็ลงแป้งผสมรองพื้นได้เลยมานะคะเราก็มาเขียนคิ้วกันค่ะวันนี้ดินสอเขียนคิ้วที่ป๊อปอายใช้ก็เป็นของ Etude House ตัว Drawing Eyebrow ตัวนี้ค่ะ มานะคะเราก็จะมาปัดมัสคาร่าคิ้วกันนะคะวันนี้ป๊อปอายก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็นของ Kiss Me Heavy Rotation ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาต่อกันที่งานตานะคะแล้วก็เพื่อความติดทนเนี่ยป๊อปอายก็จะลงตัวนี้ก่อนเลยนะคะเป็น Eyeshadow Primer ของ Wet n Wild ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาลง Eyeshadow กันค่ะวันนี้นะคะป๊อปอายก็ใช้ palette นี้เลยนะคะเป็นของ Too Faced นะคะเป็นรุ่น Semi Sweet Chocolate Bar นะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะป๊อปอายก็จะใช้สี Peanut Butter ตรงนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลอมส้มๆค่ะ
เราก็จะมาลงให้ทั่วกระบอกตาของเราเลยนะคะ
จากนั้นนะคะเราก็ทาตรงช่วงบริเวณตาล่างด้วยนะคะทามาถึงตรงช่วงหัวตาเลย ต่อมานะคะป๊อปอายก็จะใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะเอามาทาตรงช่วงบริเวณปลายหางตาของเราค่ะ
เราก็จะมาลงตรงช่วงบริเวณปลายหางตานะคะ แต่เราก็เหมือนจะคัดกระบอกตาให้ตาเราดูแบบลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ทาตรงช่วงบริเวณตาล่างด้วยนะคะ แต่เราจะเน้นแค่ตรงช่วงปลายหางตาค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แปรงสะอาดนะคะค่อยๆเบนๆนะคะ จากนั้นนะคะป๊อปอายก็จะใช้ palette นี้นะคะเป็นของ 4U2 นะคะที่เป็นรุ่น Splash Velvet Eyeshadow นะคะนี่เป็นสีเบอร์ 04 นะคะป๊อปอายจะใช้สีทองทองตรงนี้นะคะใน palette มาทาตรงช่วงบริเวณกลางเปลือกตาของเรานะคะ
นั้นนะคะก็จะใช้สีแรกตรงนี้นะคะ มาทาตรงช่วงบริเวณหัวตาของเรานะคะ แล้วก็เอามาทาตรงช่วงบริเวณกลางเปลือกตาเล็กน้อยนะคะ ค่ะป๊อปอายก็ไปแต่งตาอีกข้างหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปใส่คอนแทคเลนส์นะคะ รวมถึงไปติดเทปตาสองชั้นมาเพิ่มนะคะ
เทปตาสองชั้นที่ใช้ก็เป็นของ Hello Eye Tape นะคะ ต่อมานะคะป๊อปอายก็จะมาดัดขนตากันนะคะ พอเราดัดขนตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาปัดมัสคาร่ากันนะคะ วันนี้ป๊อปอายก็ใช้ของ Maybelline Lash Sensational ตัวนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้ก็ใช้ของ Mistine Maxi Black ตัวนี้ค่ะ
เรื่องจริงแล้วเราต้องกรีดอายไลเนอร์ก่อนปัดมาสคาร่าหรือเปล่า แต่ว่าไม่ลืมนะคะ เมื่อกี้ก็เลยมาเขียนที่หลังเอา
จากนั้นนะคะเดี๋ยวป๊อปอายจะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Essence Eye Pencil สีดำนะคะมาถมทับตรงช่วงบริเวณโคนขนตาค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวป๊อปอายจะมาติดขนตาปลอมนะคะวันนี้ก็ใช้ของ Gino McCray นะคะนี้เป็นเบอร์ 30 ค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวป๊อปอายจะมา contour หน้าด้วยแบบฝุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็ใช้ของ Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette ตัวนี้นะคะ
แล้วก็ contour แบบหนักหน่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปเนี่ยหน้าของเราก็จะได้ดูแบบเล็กๆนะคะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะวันนี้ป๊อปอายก็ใช้ของนาตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น Duo Intensive Blush นะคะเป็นสี Panic นะคะ
เขาก็จะมีมาด้วยกัน2สีแบบนี้นะคะป๊อปอายจะใช้สีที่เป็นส้มๆตรงนี้นะคะ มาปัดแก้มค่ะ
เราก็จะปัดแก้มให้เป็นแนวแบบเฉียงๆแบบนี้นะคะหน้าของเราจะได้ดูแบบเนียนๆเอ้ยไม่ใช่เนียนๆเรียวๆนะคะ ต่อมานะคะป๊อปอายก็จะมาทาลิปกันค่ะวันนี้ป๊อปอายก็ใช้ของ Golden Rose Waterproof Lip Liner ตัวนี้นะคะนี่เป็นเบอร์ 58 ค่ะ
ก็จะเป็น lip liner นะคะ แต่ป๊อปอายเนี่ยจะเอามาทาแบบทั้งปากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงกันเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงไฮไลท์กันนะคะวันนี้ป๊อปอายก็มีไฮไลท์ตัวใหม่มาเล่นด้วยนะคะก็เป็นตัวนี้นั่นเองค่ะเป็นของ Wet n Wild นะคะเป็น Highlighting Powder นะคะตัวนี้เนี่ยเขาออกมาด้วยกัน2สีนะคะก็จะมีสีส้มๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีสีชมพูแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น limited edition นะคะ ที่มีขายแค่ที่ Eve and Boy เท่านั้นนะคะ ออกมาด้วยกัน2สีนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยป๊อปอายจะเลือกใช้ที่เป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองทากันเลยค่ะ
เขาจะเป็นไฮไลท์ที่ไม่ได้พุ่งมากนะคะเราสามารถใช้เป็น everyday ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ จบกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ How to การแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่อมไอใช้แต่งไปงานอีเวนต์นะคะ หรือบางงานเนี่ยอมไออาจจะไปเปลี่ยนสีปากเปลี่ยนทรงผมแค่นี้ลุคของเราก็จะดูเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับงานแต่ละงานดูนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องพวกโค้ดโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ที่จะสั่งซื้อนาฬิกาของ Daniel Wellington นะคะ เดี๋ยวไอจะเอามาใส่ไว้ให้ตรงช่อง description box ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูเอาไปอ่านรายละเอียดต่างๆได้นะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Invincible.